รัก ไม่รัก
เอาเป็นหยังล่ะ
รัก
โอ้สวัสดีครับ
รัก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 
เอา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 สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับอืม พอดีว่ามาหาพี่น้องนะครับผม มาหาพี่น้อง
มาหาพี่น้อง
<laughs> ครับ ซื้อซื้อไอ้โป๊กไอ้โป๊ก <laughs> อยู่อยู่ซอยนี้แหละครับผมรู้จักบ่ครับ
ซื้อไอ้โป๊กซื้อไอ้โป๊ก
แม่นครับเออรู้จักบ่
เอ๊ะผู้ใดนะผู้ใดนะผู้ใดนะ
อันบ้านเราอยู่ท้ายซอยแล้ววะท้ายซอยนะนี่นะนี่มันแถวๆนี้บ่รู้จักหรือ
ตรงใดนะตรงใดนะตรงใดนะ
ส้มผงอะซื้อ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 แท้ว่าส้มผงนะ
ฮะ
ซื้อบอกโอ้ยอย่ามาไกลค่อยอย่ามาไกลค่อยปานนั้นเดี๋ยวไฟอีซอด <laughs> โอ้ยอีพากมึงเอ้ย
อืม
อ๋อครับโอ้พอดีเป็นคนมักเว้าแบบนี้นะมักเว้าติดปากนะขอโทษครับงามครับงาม อะแล้วสรุปรู้จักบ่ครับ อ่า
อ๋อ
ซื้อส้มผงซื้อซื้อเล่นซื้อโปก
บ่ทราบว่าสิเป็นบ้านหลังนั้นหรือเปล่าก็บ่แน่ใจอะค่ะ
โอ้โอ้อาจอาจสิแม่นฮอค่อยบ่ได้มาโดนนะครับเป็นคนแถวนี้ติครับ
ค่ะ เป็นคนทุกที่ค่ะ
<laughs> เป็นจังไดครับอยู่ซื่อบ่เป็นบ่เป็นจังซี่เต้นจังซั่น
ฮะ
ฮะเป็นหมอลำเก่าติหรือจังได
ฤทธิ์ล้านมันออกเห็นผู้ชาย
อันใดก็
ฤทธิ์ล้านมันออกเห็นผู้ชาย
ลิ้นล้านโอ้อีภาคมึงเอ้ยโอ้นี่ขอค่อยค่อยเว้าติดปากขอโทษเป็นคนมักเว้าเนี่ยเว้าติดปากนะเอ่อ สรุปแล้วบ้านบ้านบ้านไอ้บักโปกนี่ไปข้างหน้านี่แม่นบ่ แม่นบ่
อ่ะอาจจะใช่
อาจจะใช่เออเออครับ เอาค่อยเต้นเป็นหมู่กันนะโอ้ยอีภาคมึงเอ้ยอันนั้นติดปาก ติดปากอีกแล้ว
เจ้าว่าแบบนี้เจ้าคนเลยแม่นบ่เนี่ย
เอากับคนเลยสำเนียงเนี้ยคนเลยอยู่แล้ว
อืมคนเลย
นี่นะเลยทั้งแท่งเลยทั้งแท่งเออ
อืมสวัสดีคนเลย
แล้วแล้วเจ้าเจ้าคนจังหวัดไหนน่าน่าบ่แม่นคนเลยแม่นบ่ บ่แม่นคนเลยบ่
บ่แม่นคนเลยจ้ะ
อ่าหน้าตามันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเจ้ามันบ่แม่นคนเลย ค่อยพี่คนเลยด้วยสำเนียงกิริยาท่าทางสำเนียงกับคนเลยอยู่แล้วแต่ว่าเจ้านี่ บ่คือบ่คือคนเลย บ่แม่นคนเลยแม่นบ่ คนจังหวัดใดคะนะ คนจังหวัดใด อ้าวงงงงงงง เจ้าคนจังหวัดใดเจ้านะคนจังหวัดใด
อยุธยา
เอออยุธยาก็แค่นั้นนะเออค่อยรู้อยู่แล้วว่าหน้าตาเจ้าจังไดก็บ่คือคนเลย เออมันบ่คือคนเลย <laughs> ครับสรุปอยู่ข้างหน้าแม่นบ่บ้านบกปก
มันหล่อด่ากูว่าว่าเนี่ยบัก
อุ้ยมารอดางเด้คนผู้งามผู้จบผู้งามปานนี้เขาจะมารอดาได้จังไดจังว่าแต่ อ่ะสรุปเราเป็นห้างเคียงแม่นบ่อ่ะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงโอ้ยอีปากมึงเอ้ยอันนี้ติดปากอีกแล้ว <laughs> ขอโทษหลายๆครับ
บ่เป็นหยังให้อภัยผู้ชาย
อ่ะ สงสัยบ่เคยเจอนะมึง บ่เคยเจอแม่นบ่ครับผม
เจอหยัง
เอาบางอันใหญ่ๆทองแขนนะคือบ่เคยเจอบ่แต่สะดิดสะดิ้งเหลือเกินเลยอันนั้นถามอีหลีนะมึงไปซื้อมาแต่ไหนสุด เออผู้ใดเขาฟันมึงให้ซื้อสุด